ยกทุกขบวนนะครับด้านทิศใต้หนึ่งโต๊ะ ด้านทิศเหนือหนึ่งโต๊ะ ไปทิศใต้นะครับทิศใต้เลย เอาด้านล่างนะครับเอาด้านล่างเอาชั้นที่หนึ่ง เอาแล้วยกที่สี่ตัวหนึ่งครับหน้าเมน เอาเชิญชุดผ้าห่มขาว แต่งกายไว้ทุกข์ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ทุกคนก่อนนะครับ ส่วนศิษยานุศิษย์อุบาสกอุบาสิกาเดี๋ยวไปจัดสถานที่นิดนึง
อ่า ญาติโยมช่วยต่อแถวได้ขึ้นเด้อ อ่าไปช่วยต่อแถว ต่อแถวเลย อ่าไม่ต้องรีบครับโยม อ่า ตั้งใจฟังตั้งใจฟังค่อยๆเดินขึ้นไป อ่าค่อยๆเดินไปเนาะลูกหลานก็ได้มาช่วยกัน ส่ง อ่าสรีระสังขาร ของหลวงพ่อ อ่าพระครู สุทธิศักดิ์ และก็ครู สุทธิการธุดงค์ อดีต ที่ปรึกษา เจ้าคณะอำเภอศรีขรภูมิ ก็ลงก็ทำพระธุดงค์ ญาติโยมก็เดี๋ยวมานะ ตอนนี้ก็ ไปเคลียร์ ขบวนได้ลงนะครับ
ญาติโยมบ่ต้องเบียดกันเด้อค่อยๆขึ้นไปทีละแต่
ทิศใต้ นะครับเลือกขึ้นเลยจะขึ้นเหนือหรือขึ้นใต้หรือลง ออกซ้ายมือหรือขวามือนะครับ คนอยู่ซ้ายให้ออกซ้ายคนอยู่ขวาให้ออกขวา นะครับจะได้ไม่ชนกัน นะครับจะได้ไม่ชนกัน ครับทางทิศ ใต้ก็ขึ้นเลยนะครับใครขึ้นแถวซ้ายให้ออกลงซ้ายใครขึ้นแถวขวาให้ลงขวา นะครับมันจึงจะเลื่อนไหลไปเรื่อยๆไม่ใช้เวลามากจนเกินควรอากาศก็ร้อน อ้าวเชิญนะครับเชิญ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วม ส่งดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อันนี้เป็นเพียงการประกอบพิธี ตามประเพณีนะครับการประชุมเพลิงจริงคือเผาจริง จะประกอบพิธีในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือสามทุ่ม นะครับใครอยากมา เอาฟืน เผาหลวงพ่อพูดกันง่ายๆตามภาษาบ้านเรา ก็มาเผาหลวงพ่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ท่านมีโอกาสจะได้มาร่วม ประชุมเพลิงจริงในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ตอนนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามประเพณีวางดอกไม้จันทน์ไปนะครับ หรือวาง ไม้ฟืนถ้าท่านใดมีไม้ฟืนก็วางไปได้เลยนะครับ และก็นัดหมายศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่า ให้มา ประชุมเพลิงหลวงพ่อในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ หลังจากประกอบพิธีประชุมเพลิงแล้ว ศิษยานุศิษย์ ได้เสียสละ เงินคนละเล็กคนละน้อย จ้างหมอลำคณะลูกพระธาตุมาให้ชม ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับหมอลำคณะนี้ถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นเทศกาลก็ประมาณ สองแสนกว่า แต่นี้ไม่ใช่เทศกาลเขาก็แล้วแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น เพราะฉะนั้น ท่านใดประสงค์อยากจะมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงก็เชิญ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ อ้าว ใครดอกไม้จันทร์ไม่มั่นใจว่าพอหรือเปล่าดอกไม้จันทร์สองพัน ถ้าไม่พอขอธูปมาหน่อยครับ ขอธูปมาหน่อย
ตามหมายรับสั่งก็ ถือว่าสำเร็จไปด้วยความเรียบร้อยดีงามด้วยความร่วมมือความสามัคคีของทุกฝ่ายปัจจัยกระโมทนาบุญทุกภาคส่วนด้วยกัน ก็คืนนี้จากที่ท่านผอ.ณดินอินแก้วศาสนพิธีกร จากที่ท่านผอ.ณดินอินแก้วศาสนพิธีกรได้แจ้งนะในเวลาประชุมเพลิงจริงหรือว่าเผาจริงหลวงพ่อก็ประมาณเวลาสามทุ่มตรงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีพิธีกรนะก็จะกรนัดในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะโยมนะ เวลายี่สิบนาฬิกาพร้อมก็จะได้อาราธนาภิกษุสามเณรทั้งหมดที่อยู่ในพิธีขึ้นเมรุ ก็สวดมาติกาบังสุกุลเป็นการบังสุกุลอุทิศเป็นทัศนานุปทานหลวงพ่อเป็นวาระสุดท้ายหลังจากนั้นก็จะประกอบพิธีขอขมาลาโทษจากนั้นประกอบพิธีประชุมเพลิงนะ